สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ วันนี้อยู่ที่วัดเนื่องจำนงค์นะครับ ด้านในมีหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่เลยนะครับ พระสังกัจจายนะ พระศิวลีนะครับ มีอนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหักกับพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ แล้วก็จะมีพระอรหันต์นะครับ ที่เป็นเอตทัคคะด้านต่างๆนะครับ ลองอ่านชื่อแล้วไปหาข้อมูลใน Google ดูก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไอ้ไข่นะครับ กับพระอุปคุตนะครับ มีร้านกาแฟด้านในนะครับ มีห้องแอร์ด้วยนะครับ แล้วก็มีน้ำตกจำลอง มีมุมให้ถ่ายเซลฟี่นะฮะ บรรยากาศในวัดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ มีเรือถีบ มีศาลาริมน้ำ ถัดมาก็เป็นพระอุโบสถหลังเก่านะครับ ที่อยู่ข้างๆกับพระอุโบสถหลังใหม่นะครับ มีท้าวเวสสุวรรณอยู่ทั้งสองด้านของทางเข้าพระอุโบสถหลังใหม่นะครับ วันนี้ก็ พาชมเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตาม channel ลองไปเรื่อยของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ